และทุกวันศุกร์นะครับในจอโลกเศรษฐกิจเที่ยงวันทันเหตุการณ์เราพาท่านผู้ชมไปดูเรื่องราวทางด้าน Information Technology ที่น่าสนใจหลากหลายประเด็น วันนี้ก็จะดูในเรื่องราวที่น่าสนใจก็คือว่าระบบปฏิบัติการ Windows XP จะไม่มีอีกต่อไป เพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้ใช้งาน ติดตามกันใน iTech Plus ครับ
คุณผู้ชมคะในวันที่ แปด เมษายนนี้นะคะจะเป็นวันเริ่มต้นสิ้นสุดการสนับสนุน Windows XP ของทาง Microsoft แล้วนะคะ และ iTech Plus วันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าผลกระทบจากการสิ้นสุดการสนับสนุน Windows XP ของทาง Microsoft ที่มีต่อผู้ที่ใช้ทั้งคอมพิวเตอร์ พี ซี แล้วก็โน้ตบุ๊กนั้นจะมีอะไรกันบ้างค่ะ Microsoft กำลังจะหยุดให้การสนับสนุน Windows XP ระบบปฏิบัติการที่อยู่คู่คอมพิวเตอร์มานานกว่าทศวรรษ เพื่อมุ่งหน้าสนับสนุนเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างเต็มที่ นั่นทำให้การอัปเดตข้อมูลปรับปรุงระบบความปลอดภัยสำหรับ Windows XP ก็จะหยุดลงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ การหยุดสนับสนุนดังกล่าวกลายเป็นช่องโหว่ให้การเจาะเข้าระบบคอมพิวเตอร์ทำได้ง่ายขึ้น และที่น่ากังวลนะคะ ก็คือคอมพิวเตอร์ในเมืองไทยกว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในสี่ ของคอมพิวเตอร์ทั้งประเทศ เป็นเครื่องที่ใช้ Windows XP ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคอมพิวเตอร์ในองค์กรธุรกิจและหน่วยงานภาครัฐ เช่นตู้ เอ ที เอ็ม คอมพิวเตอร์ธนาคาร เครื่องคิดเงินร้านสะดวกซื้อ รวมไปถึงเครื่องคอมพิวเตอร์ตามโรงงาน และในจำนวนนี้อีกกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือราวๆ เจ็ดแสน เครื่อง ยังไม่สามารถเปลี่ยนระบบปฏิบัติการเป็น Windows รุ่นอื่นๆที่ใหม่กว่าได้ค่ะ เนื่องจากติดปัญหาเรื่องเงินลงทุนที่สูง และแอปพลิเคชันที่ผลิตออกมารองรับการใช้งาน ต้องใช้เวลาพัฒนาอย่างน้อย สอง ปี ซึ่งในระหว่างนี้หากระบบป้องกันความปลอดภัยไม่ดีพอ ก็มีโอกาสที่ระบบจะถูกเจาะได้ง่ายค่ะ
อย่างระบบปิดเช่นพวก เอ ที เอ็ม นะครับหรือว่าระบบ Point of Sale หรือในโรงงานที่เป็นหัวเครื่องจักรหรือว่าที่เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์เช่นพวกเครื่อง X-ray หรือเครื่อง ซี ที Scan เหล่านี้ข้างในก็ยังเป็น Windows XP อยู่แต่ว่าข้อดีคือส่วนใหญ่ยังอยู่ในระบบที่ปิดคือไม่มีการเชื่อมต่อกับโลกภายนอกซึ่งมันก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับแต่ถามว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันสามารถเชื่อมต่อกับระบบภายนอกได้เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเกิดขึ้น
Microsoft อธิบายว่าหากคุณยังคงใช้ Windows XP ต่อไป หลังจากที่การสนับสนุนสิ้นสุดลง คอมพิวเตอร์ของคุณก็จะยังคงใช้การได้ค่ะ แต่ว่าอาจมีความเสี่ยงมากขึ้นต่อปัญหาด้านความปลอดภัยและไวรัส ขณะที่ปัจจุบันผู้ผลิตซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ ต่างก็หันมาปรับแต่งผลิตภัณฑ์ให้ใช้งานร่วมกับ Windows รุ่นใหม่กันมากขึ้น ดังนั้นแอปพลิเคชันและอุปกรณ์จำนวนมาก ก็จะไม่สามารถใช้งานร่วมกับ Windows XP ได้ค่ะ ทำให้คนส่วนหนึ่งนะคะยอมควักกระเป๋าซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ ขณะที่บางส่วนก็เลือกที่จะซื้อบริการระบบอุดช่องโหว่ที่เป็นโอกาสในการเจาะระบบจากผู้ให้บริการชั้นนำค่ะ
ตัว Office Scan ไอ ดี เอฟ ซึ่งสามารถช่วยป้องกันช่องโหว่ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ โดยการทำงานของระบบดังกล่าวเนี่ยจะทำการ monitor command ที่ใช้ยิงช่องโหว่นะครับ เพราะฉะนั้นหลังสมมุติว่าหลังวันที่ แปด เมษายนพบช่องโหว่ใหม่เกิดขึ้นนะครับ ทาง Trend Micro เนี่ยเราก็จะ work กับ ผู้ค้าของเรานะครับ รวมถึง เทคโนโลยี partner ของเราทั่วโลกเนี่ยเพื่อตรวจสอบว่าช่องโหว่ดังกล่าวเนี่ยใช้ command นะครับในยังไงในการยิง หลังจากนั้นเราก็จะออก signature เพื่อทำการบล็อก command ที่ใช้ยิงดังกล่าว แล้วก็ทำการติดตั้งไปยังบนเครื่องลูกข่ายที่เป็น Windows XP ทำให้เครื่อง Windows XP เหล่านั้นเนี่ยยังสามารถใช้งานอยู่ได้ แล้วก็ปลอดภัยจากการโจมตี
Trend Micro หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านระบบความปลอดภัย ไอ ที ระบุว่าบริการอุดช่องโหว่ให้กับ Windows XP จะสามารถยื้อเวลาได้อีกประมาณ สาม ปี ซึ่งก็สอดคล้องกับแผนการอัปเกรดคอมพิวเตอร์ใหม่ขององค์กรธุรกิจและหน่วยงานภาครัฐ ที่มีแผนจะลงทุนซื้อเครื่องใหม่ในอีก สาม ปีข้างหน้าค่ะ พี่บูลิสุขสมถ่ายภาพชมพูนุชภัทรคจีจอโลกเศรษฐกิจรายงาน